สองบริษัทยักษ์ใหญ่อย่างบริษัท All Smart International ที่ได้ร่วมกับ Dragons Team BodyguardsThailand ทำพิธีบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ พร้อมเปิดตัวโครงการ All Smart Sustainable Lifestyle Thailand ที่สุดแห่งการรวมพลังพัฒนาเศรษฐกิจไทยไประดับสากล โดยมุ่งเน้นสร้างคน พัฒนาชีวิต ผลิตนวัตกรรมใหม่ ขับเคลื่อนเศรษฐกิจสู่คุณภาพชีวิตที่ยั่งยืน ซึ่งเปิดโอกาสให้บุคคลทั่วไปสามารถเข้าร่วมเป็นส่วนหนึ่งของโครงการผ่าน สิบ นโยบาย เพื่อเฟ้นหา สิบ ผู้ประกอบการต้นแบบจากทุกภูมิภาค และสร้างพันธมิตรทางธุรกิจ เพื่อสร้างเครือข่ายที่มั่นคง แข็งแรง เพิ่มฐานลูกค้า ขยายตลาดไปสู่ระดับโลก การันตีด้วยผลงานอันเป็นที่ประจักษ์ตลอดระยะเวลา หก ปี และ สี่ รางวัลแห่งเกียรติยศ โดยได้รับเกียรติจากพลเอกชนาธิปบุนนาค เป็นประธานเปิดงาน พร้อมมอบเข็มกลัดวชิรานุสรณ์รางวัลบุคคลตัวอย่างแห่งชาติ ให้กับดอกเตอร์อัครวิทย์รอบรู้ ประธานกรรมการบริหาร และดอกเตอร์พัชรินทร์พูลสวัสดิ์ ประธานที่ปรึกษา บริษัท All Smart international จำกัด ณ โรงแรมโนโวเทลสุวรรณภูมิ
ผมนะครับ ดรอัครวิทย์รอบรู้นะครับ ประธานกรรมการบริหารบริษัท All Smart International จำกัดนะครับ เจ้าของโปรเจกต์ All Smart Sustainable Lifestyle Project นะครับ จุดประสงค์ของการจัดงานในวันนี้นะครับ ผมต้องการแถลงข่าวเพื่อจะเปิดตัวโครงการที่ เกิดขึ้นตลอดระยะเวลา หก ปีที่ผ่านมา เราได้รวบรวมเนื้อหาสาระแล้วก็หลายหลายองค์ประกอบนะครับ เพื่อจะก่อเกิดสิ่งที่ดีงามจนวันนี้ครับผมเราได้มีการพัฒนาของหลักสูตร แล้วในเรื่องของมุมมองทั้ง สาม มุมมองนะครับ หรือว่าเป้ากลุ่มเป้าหมายที่เราต้องการ หนึ่ง คือกลุ่มบุคคลทั่วไป สอง ผู้ประกอบการ สาม นักลงทุนครับผมที่เราจะ สื่อให้เห็นว่าวันนี้นะครับเรามีโปรเจกต์ดีๆและเราเรามีสิ่งที่เหนือกว่ากว่าการทำแค่ธุรกิจนะครับเพื่อมาแบ่งปันเพื่อมาบอกบอกต่อนะครับเพื่อให้ประชาชนผู้ประกอบการและนักลงทุนเข้ามาร่วมขับเคลื่อนกิจกรรมผ่านสิบนโยบายกับเราครับผมบริษัทออสมานนะครับสร้างโปรเจกต์ขึ้นมาในโปรเจกต์ของเรานะครับมีภาคธุรกิจแล้วก็ภาคสังคมภาคสังคมเราจะดำเนินการในเรื่องของการขับเคลื่อนงานโดยที่เราไม่หวังผลผลกำไร หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ภาคธุรกิจเราจะมีการประกอบอาชีพนะครับหรือว่าการขับเคลื่อนงานร่วมกันทั้งสามกลุ่มคือหนึ่งคือกลุ่ม Member ทั่วไปหรือว่าบุคคลทั่วไป สอง กลุ่มผู้ประกอบการหรือว่า Business Owner สามนะครับคือกลุ่ม Investor คือกลุ่มนักลงทุนเราจะรวมทั้งสามกลุ่ม มาอยู่ด้วยกันและมาขับเคลื่อนผ่าน สิบ นโยบายด้วย ด้วยกันครับผม โดยที่กลุ่ม mem member เองเราจะมีในเรื่องของการเปิดเพื่อรับสมัครสมาชิกในราคาหรือหรือว่า หนึ่งร้อยแปดสิบห้า บาท เหมือนกับว่า member ท่านไหนหรือว่าบุคคลทั่วไปนะครับที่ที่สนใจมาสมัครสมาชิกนะครับผม หนึ่งร้อยแปดสิบห้า บาทเขาจะได้สินสินค้าที่เรามีอยู่แล้วนะครับที่ได้จากการรวบรวมจากกองจากกองทุนของผู้ประกอบการไปหนึ่งชิ้น และเขาจะได้ member ไปหนึ่ง member ในส่วนที่สองเป็นในส่วนของผู้ประกอบเอ่อ business owner คือผู้ประกอบการเราจะส่งเสริมและจะขับเคลื่อนในกิจการแต่ละกิจการของผู้ประกอบการนั้นๆที่เข้ามาร่วม enjoy กับเรานะครับและเราก็จะมีการขับเคลื่อนงานไปด้วยกันให้ผู้ประกอบการที่ต้องการในสิ่งที่เขาต้องการนะครับผมให้ประสบความสำเร็จไปด้วยกันในส่วนที่สามก็ในเกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนนะครับนักธุรกิจท่านไหนหรือว่าบุคคลทั่วไปแค่มีแนวคิดที่ตรงคอนเซปต์กับเรานะครับเราก็จะร่วมลงทุนและบริหารงานด้วยกันนะครับเพื่อให้ทั้งสามกลุ่มเนี่ยประสบความสำเร็จตามวัตถุประสงค์ของแต่ละกลุ่มด้วยกันครับผมโดยมีบริษัท All Smart ผมในฐานะที่เป็นประธานเองจะร่วมขับเคลื่อนและทำให้ประสบความสำเร็จคือสู่เศรษฐกิจอย่างยั่งยืนนะครับส่วนการ service การดูแลก็จะมีท่านประทีปรักบุญมีนะครับเป็นในเรื่องของการดูแลทั้งทรัพย์สินนะครับก็คือ เอ่อทีมดากอนนะครับที่จะช่วยในเรื่องของการดูแลทั้งผู้ประกอบการทั้งบุคคลทั่วไปทั้งนักนักลงทุนเองให้มีความเชื่อมั่นว่าเราจะสามารถขับเคลื่อนงาน ไปสู่คุณภาพชีวิตที่ยั่งยืนได้อย่างแท้จริงครับผม
ผมพลเอกชนาธิปบุญนาคครับ รู้สึกเป็นเกียรติและมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้รับเชิญจากดรอัครนันท์รอบรู้นะครับดรพัชรินทร์ บุญสวัสดิ์และทีมงานของ บริษัท All Smart International จำกัดร่วมกับ Dragon Security Thailand นะครับวันนี้ถือว่าเป็นอีกวันดีอีกวันหนึ่งที่เราได้มาดูแนวคิด การติดอาวุธทางความคิดให้กับประชาชนทั่วไปนักลงทุน และก็ผู้ที่ร่วมกิจกรรมด้วยกันนักพัฒนาทั้งหลายนะครับสร้างคนพัฒนาคุณภาพชีวิตด้วยนวัตกรรมใหม่ๆเพื่อ สร้างสังคมให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นพัฒนาทางด้านเศรษฐกิจด้านสังคมและด้านสิ่งแวดล้อมถือว่าเป็นสิ่งสำคัญนะครับก็ขอให้กำลังใจกับทางทีมงานรวมทั้งทีม Security นะครับขอให้ประสบความสำเร็จในการติดอาวุธทางความคิดและก็ดำรงความมุ่งหมาย ตามที่ตั้งใจไว้นี่ถือว่าเป็นภาคเอกชนและภาคประชาสังคมโดยไม่มีภาครัฐ เข้ามามีส่วนร่วมปกติเราจะมีทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคประชาสังคมครับ ตอนนี้เราค่อยๆจัดเล็กๆ และขยายใหญ่ ก็ขอ ความร่วมมือจากสื่อมวลชนนะครับ เราจัดงานเล็กๆที่โนโวเทลแห่งนี้ช่วยกันขยายใหญ่ และต่อไปเมื่อเห็นว่าสามารถดำเนินกิจกรรมไปบรรลุวัตถุประสงค์ ก็จะเชิญชวนทางภาครัฐเข้ามาช่วยสนับสนุนทางดรอัครวิทย์ และก็ ทางทีมงานของทาง Security นะครับ ก็ขอเชิญชมติดตามชมการ จัดกิจกรรม และก็ติดอาวุธทางความคิดมีการอบรมเชิงปฏิบัติการอะไรต่างๆ จากแนวคิดลงสู่ภาคปฏิบัติ ก็วันนี้ขอให้กำลังใจนะครับ แล้วก็ขอให้สื่อมวลชนช่วยขยายใหญ่ให้ด้วยนะครับ เราจัดเล็กและขยายใหญ่ให้เป็นที่รู้กันทั่วไป บริษัทเขาเป็น international ชื่อเขาเป็น international เลยครับ เราก็จัดแบบทั้ง local และทั้ง international สร้างความสัมพันธ์ระหว่างประเทศในอนาคตด้วยครับ ขอบคุณครับ